สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนะครับ หลายคนถามป๋าทัตว่า ทำไมป๋าทัตถึงเชียร์พรรคประชาชน ทำไมป๋าทัตถึงเน้นบอกว่า ต้องเลือกพรรคนี้ หนึ่งนะครับ ด้วยอุดมการณ์แต่บางคนอาจจะเข้าใจยากคำว่าอุดมการณ์ ทีนี้เรามาคุยกันด้วยเรื่องนโยบาย ด้วยเรื่องการจัดสรร หาคนที่จะมาเป็นผู้แทนราษฎร เรื่องนโยบาย พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ ป้องกัน ที่ต้นเหตุ แห่งปัญหา พรรคประชาชน เป็นพรรคที่ไม่มีนายทุน หนุนหลัง เมื่อตัดเรื่องนายทุนออกไปได้การตอบแทน คืนทุนให้นายทุน จะไม่มี งบประมาณจะถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มเม็ดเต็มหน่วย ประชาชนได้ประโยชน์จากงบประมาณอย่างเต็ม รูปแบบ อย่างเต็มกำลัง ไม่มีกระเด็นไปไหน การจัดซื้อจัดจ้าง จะไม่มีประเภทระบบพวกพ้อง หรือบริษัทในเครือญาติของตระกูลตัวเอง เพราะความโปร่งใสที่วางเป็นระบบไว้เนี่ย จะต้องมีการประมูลจะต้องมีการ ปิดกั้น การทุจริตปิดกั้นการหัวประมูล นี่คือแค่ปลีกย่อยผู้ภาษาง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจ นะครับ นักการเมืองเก่าๆ ที่ป๋าทัตบอกมาตลอดว่า ให้ดูเป็นรายตัวเลย แต่ละคน ประวัติโชคโชน บางคนนี่เทาเลยแต่ได้เป็นรัฐมนตรี บางคนนี่แบบประวัติเลวระยำเลย ได้เป็นรัฐมนตรี แต่พรรคประชาชน เป็นพรรคที่ทุกคน ไม่มีประวัติด่างพร้อยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน การคัดสรรก่อนเข้ามา หลายขั้นหลายตอนเลือกเฟ้นคน เพียงแต่ว่าพรรคเนี่ย เป็นพรรคที่ไม่มีอำนาจลึกลับหนุนหลัง มักจะถูกโจมตีจากเรื่องเล็กๆจากเรื่องส่วนตัว จากบางคนจากเรื่องผู้หญิงบ้างจากเรื่อง อะไรแบบนิดๆหน่อยๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายต่อประเทศชาติ ก็เอามาโจมตี มันเป็นความปัญญาอ่อนในการโจมตีคือคนโจมตีเองเนี่ย ก็ลืมไปว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้มันไม่ได้เสียหายต่อประเทศชาติ แล้วก็มองข้าม กลุ่มก้อนของตัวเองที่เป็นทั้งมาเฟียเป็นทั้งนายทุนเป็นทั้ง ผู้ที่มีอิทธิพล และผ่านการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันมาหลายยุคหลายสมัย แต่กลุ่มคนพวกเขา เขาไม่มอง แต่เขากลับมามองเรื่องปัญหาปลีกย่อยเรื่องเล็กๆน้อยๆเศษเล็บของสสของพรรคประชาชน แล้วก็ไปกระพือข่าวกันทำเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต เรื่องบางเรื่องเนี่ย ต้องคิดนะฮะไม่มีใครหรอกครับ ที่จะ ดีจนหาความเลวไม่พบ หรือใครก็ตามที่เลวจนหา จนไม่พบความดี ไม่มีดังนั้นมันมีแน่นอนแต่ไอ้ความไม่ดีหรือตำหนิเขาอะถ้ามันไม่ได้เสียหายต่อประเทศชาติ ไม่ต้องนำมาพูดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ทุกคนทุกพรรค ต้องย่อมมีอยู่แล้วสมาชิกพรรคที่อาจจะมีเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเป็นตำหนิแต่มันไม่ได้เสียหายต่อประเทศชาติเรื่องพวกนี้ต้องปล่อย ป๋าทัตเป็นคนเปิดใจนะ เพราะเราก็ไม่ใช่คนดีพร้อมเราก็มีตำหนิในบางเรื่องแต่ถ้าตำหนิของเรามันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายนะแล้วเราเอาส่วนดีของเรามาสร้างสรรค์สังคม นี่ มองกันตรงนี้ นะแต่ถ้าไอ้พวกบางคนน่ะ รัฐมนตรีบางคน อ่ะมันมีนะฟอกเงิน กับฟอกตัวสสเก่าๆเก่งมาก การฟอกตัว คือเบื้องหลังเนี่ย นะมีทั้งหัวประมูลมีทั้งธุรกิจสีเทามีทั้งเป็นผู้มีอิทธิพลบางคนถึงอาจเคยสั่งฆ่าคนก็ยังเคยขึ้นมาดำรงตำแหน่งกัน นะ ฟอกตัวด้วยวิธีไง ตั้งมูลนิธิฉากหน้าทำบุญ เนี่ยเป็นเจ้าภาพเป็นประธาน กฐินบ้างอะไรบ้าง นะ ตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคน อย่างนี้อันนี้เขาเรียกฟอกตัว ส่วนฟอกเงินเนี่ย ฟอกเงินถ้าคือ ระดับชาวบ้านเนาะคือสไตล์ประทัดคือระดับชาวบ้านพูดให้ชาวบ้านที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเนี่ย เข้าใจง่ายที่สุด สมมุติอย่างเช่นนะ อย่างเช่น ง่ายๆถ้ามีบ่อน คาสิโนเกิดขึ้น การฟอกเงิน ของระดับ ที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายนิดเดียวสมมุติคุณถือเงินเข้าไปตามกำหนดที่เขาบอก ให้ถือได้เนี่ย นะ เขาสามารถเข้าไปเล่นได้ คุณถือเข้าไปล้านหนึ่ง คุณเล่นได้หรือไม่ได้ยังไงก็ตาม หรือได้เล่นหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อคุณเดินออกมาจากคาสิโนแล้ว ระบบการพนันไม่มีการบันทึกว่าคุณได้หรือเสียเท่าไหร่ คุณสามารถมา แจ้งได้ กับปปช. หรือกับผู้ที่ตรวจสอบ ว่าเงินเนี้ย จู่ๆคุณมีเงินนี้ได้มาจากไหน คุณก็บอกก็วันนี้เข้าบ่อนโชคดีได้ อ่ะแบบป๋าทัตเนี่ยเมื่อก่อนเคยเล่นไก่ ป๋าทัตจะเห็นการฟอกเงินของกลุ่มที่ค้ายาเสพติดเยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะมาก เขาเอาเงินที่ค้ายาเสพติด มาพนันไก่ แพงๆคู่หนึ่งเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้าน สมมุติคุณพนันไป100 ล้าน คุณพนันมา100 ล้าน คุณรู้กันกับ เขาเรียกว่าซุ้มที่จะตีด้วย คือทั้งสองซุ้ม สมมุตินะอันนี้สมมุติไม่ได้เอ่ยชื่อซุ้มใครนะมี ธุรกิจมืดทั้งคู่ มีธุรกิจมืดหรือสีเทาๆทั้งคู่ มา เรามาตีไก่ ใครชนะ ฟอกเงินได้200 ล้าน นึกออกไหมครับตีฝั่งละ100 ล้าน ใครชนะคุณฟอกเงินได้200 ล้าน คนแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินมันมาง่ายมันมาจากธุรกิจสีเทา และ สามารถบอกได้ด้วยว่าได้มา500 ล้าน300 ล้าน เพราะอะไร เพราะว่าเล่นนอกได้อีก ก็อ้างได้นี่คือ ถ้าเข้าวงการพนันปุ๊บไม่ว่าจะเป็นการพนันรูปแบบใด การฟอกเงินง่ายมาก นี่คือระดับชาวบ้านที่เข้าใจ แต่ระดับที่รัฐมนตรีระดับผู้มีอำนาจเขาทำกัน เขาฟอกกันด้วยบิตคอยน์อย่างเงี้ย ฟอกกันด้วยเงินดิจิตัลอย่างเงี้ย เขามีระบบการฟอกเงิน ระดับประเทศ ผ่านบางทีผ่านธนาคาร ด้วยซ้ำ ผ่านกลไกต่างๆที่ซิกแซกมากกว่านี้ ซึ่งบางครั้งระดับชาวบ้านเราเข้าใจยาก แต่เขาฟอกกันเป็นแสนล้าน ฟอกกันเป็นแสนล้าน เขาไม่ได้ฟอกกันแค่ระดับล้านระดับแสนไม่ใช่ แต่เขาฟอกกันเป็นแสนล้าน และพวกนี้มันเหมือนเป็นตำราเป็นสูตรเบ็ดเสร็จ ที่คนระดับพวกนั้นหัวเขาอะคือมันคนหัวโกงอะนะ มันจะเข้าใจขั้นตอนง่ายมาก แต่คนแบบระดับชาวบ้านแบบพวกเราเนี่ยบางทีเราไม่เข้าใจ แล้วเมื่อเราตามไม่ทันเราดันไปเชียร์เขา เราจึงต้องอาศัยความรู้ความสามารถการตรวจสอบและความขยัน ในการทำการบ้านของสสพรรคประชาชน ช่วยตรวจสอบให้พวกเรา ที่ผ่านมาเนี่ย3 สมัยพรรคประชาชนตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชน ช่วยตรวจสอบ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่สสหรือรัฐมนตรีหรือผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยทำ เขาตรวจสอบแล้วตีแผ่แฉให้ประชาชนรู้ นี่คือส่วนหนึ่งที่ป๋าทัตบอกว่า ต้องเลือกพรรคประชาชน พรรคประชาชน ไม่มีประวัติด่างพร้อยอย่างน้อย3 สมัยที่ผ่านมาจริงหรือไม่ แล้วคุณก็เห็นพรรคอื่นสสพรรคอื่นรัฐมนตรีที่มาจากพรรคอื่น ที่เข้ามานั่งและเราร้องยี่คือเฮ้ยมาได้ยังไงสสบางคนถึงบอกว่าก็เพราะรัฐธรรมนูญแบบนี้ไงปี60เนี่ยทำให้พวกคุณเนี่ยถึงได้เข้ามานั่ง มันฟังแล้วมันตีมันโหมันขยายความได้เยอะนะ ขยายความได้ 2-3 ประเด็นเลย แต่ว่าวันนี้จะไม่พูดขยายความเรื่องนี้ ก็โอเคนะครับป๋าทัตพูด น่าจะเลยเวลาไปแล้วไม่รู้ว่าจะสามารถโพสต์ได้หรือเปล่าด้วย
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ